SEANUAL X SPOOFER ร้านบริการจำหน่ายโปรแกรม ซี เอ็ม ดี และโปรแกรมปลดแบนราคาสุดคุ้มนะผมคือแบบคุ้มมากดูดิราคาบัสตาคือแบบถูกมากนะผมดูนะโห ซี เอ็ม ดี ราคาถูกมากนะผมเก้าสิบเก้าบาทห้าสิบบาทโอ้โหเยอะมากครับผมคือแบบเลือดจนแบบกูจะตายอยู่ไหนจะไม่ไม่จบเลยนะผมคือไปซื้อกันเยอะนะผมดูเหี้ยหืมคุ้มจัด supersixstore ร้านจำหน่ายโปรแกรมช่วยเล่นบริการดีแอดมินตอบไวยี่สิบสี่ชั่วโมงนะผมโหคือแบบยอดเติมสามแสนหกอะผู้ใช้สองพันสี่ร้อยการันตีนะผมคือโหดมากนะดูนะโอ้โหคือแบบของคุ้มมากนะผมคือแบบมี ซี เอ็ม ดี ตัวใหม่ ซี เอ็ม ดี พรีเมียมคือแบบของครบอะเออไปซื้อกันเยอะนะเด็กๆเออเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยขับรถเลยเนี่ยน้องเดี๋ยวไปซ่อมรถให้พี่ขอโทษ
เออมึงลงมาซ่อมดิ
กูแจกฟรีเฉยได้สัตว์ โง่รถเบนซ์ฟรีเฮีย
ดาดาดาให้อภัยแล้ว
อุ้ยทำทำอะไรกันอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
โอเคนะ ขอให้พวกพี่รักกันนะแบบว่ามีลูกมีหลานด้วยกันหมด
รักรักรักเหมือนกันครับเอ้ยนี่มันลิ้นไก่สั้นปะวะ
ไปแกติดไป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 
ทำอะไรอ่ะ
ฮะพี่ด่าผมไหมอ่ะ
เอาแล้วมีอะไรกับน้องผมไหมล่ะครับ
เอานี่ใครน่ะเอาขอโทษครับขอโทษโทษโทษ
เอาแล้วแล้วพี่เป็นไรอ่ะเอากับผมมาละข้างนอกเนี่ยเอาเปล่า
ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้
เอาเปล่า ฮะเอาเปล่าเอาข้างนอกเปล่ามามากูข้างนอกเนี่ยมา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 
เราล้อเล่นอ่ะ การหยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน
กากกาก มึงอีกตัวปะล่ะ ฮะเอาไหม
รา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 
มาดิสัตว์ มาดิเฮียคุยร้องคุยมึง มาดิเฮียเอา
รารา
เฮ้ยมึงไม่ตายอ่ะอีอ้วนอีอ้วนโง่ควายควายแม่งกูแบบโหเห็นแล้วอยากเล่นโปรเลยว่ะไอ้เฮียดูมันฆ่ากูดิ
การหยุด นี่
ข้อหาที่
วิ่งมาแบบกลางวงกูคิดว่าเป็นน้อง
โห
ข้อเอ้ย
โคตรโง่เลย
ข้อหาที่มึงด่าน้องกูไป
โอ้โหดูมันรังแกกูดิไอ้เฮียแม่งกลั่นแกล้งกูไอ้เฮียแล้วแบบไอ้ควายเอ้ยแม่งหายหน้าหายตาไอ้เฮียมาเดี๋ยวกูขับตามล่ามันมึงจำมันได้ใช่ปะไอ้เฮียชุดชุดเหลืองอ่ะไอ้เฮียชุดแม่งโคตรเบียวเลยเอาตรงๆนะคือแบบไม่อยากจะพูดหรอกแต่ขอพูดหน่อยว่ะไอ้เฮียยัดแม่กูแค้นกูแค้นไอ้เฮีย ควายกูจะไปตามล่าหามันที่ไหนเนี่ยควายยัดแม่แค้นจัดเลยอันนี้แผนนี้คือกูแค้นมากนะคือกูคิดอยู่ในหัวกูทำไมกูไม่เปิดโปรไอ้เฮียเอ้ยมันสายไปแล้วว่ะคนดูไอ้เฮียไม่เป็นไรใช่แก๊งพวกมันไหมเนี่ย เฮ้ย ให้ชนไหมพี่ให้ชนช่วยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าอย่า
อ๋ออย่าเฮียอะไรเพื่อนเล่นมึงเหรอ คนเขาจะช่วยดีๆเอามึงลงมาดิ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 มึงเป็นไรมึงเป็นไรมึงมีอาการเหรอลงมาดิเอามึงชนกูชนกูทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะก็บอกว่าอย่า
ได้มันไปคาสิโนใช่ปะกูตามลามเนี่ยไอ้ครอบครัวเป็ดมึงรอกูก่อนนะเดี๋ยวกูเอาพวกเคียนี่ก่อนนะ คู่รัก โหลพี่พี่ครับ
ครับว่าไง
พี่เห็นไอ้พวกใส่ชุดเป็ดสีเหลืองปะผมตามล่ามันอยู่เนี่ย
ชุดเป็ดสีเหลืองเหรอพี่ยืนตรงนี้พี่ยังไม่เจอเลยนะลูก
ใช่ โอ้โหหนุ่มใหญ่นะฮะโอโอเคพี่ผมไปตามล่ามันก่อนนะ
ครับ
เหรอเนลเลเมสซี่นายไม่ไปเตะบอลเหรอเพื่อนเตะเพื่อนเออมันไม่ตอบกูก็คุยอุ้ยสาวอืม ฮัลโหลเธอเธอ เธอ คนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องเนี่ยอองเบ้ากว่าที่อ้วนไอสัตว์ เชี่ยเนี่ย ควายเห็นกูแต่งตัวอย่างเงี้ยแม่งไม่อยากจะตอบกู ไอ้เหี้ยควายพวกแต่งหล่อๆหน่อย <laughs> ทำเสียงใส่มันควายยัดแม่เหี้ยเกลียดแม่งว่ะนึงนะ เออไอ้เฮียเนี่ยเจ็ดสามหนึ่งแปดแปดสี่มันฟ้งคุยอะไรวะ เจ็ดสามหนึ่งแปดแปดสี่เนี่ยคุยแม่งฟ้งไอ้สัตว์ เอ้ยมึงเป็นอะไรมึงหลายรอบนะพวกมึงเนี่ยเฮ้ยโหลน้อง น้อง
ครับพี่
เอ็งเอ็งเห็นมันปะเอ้ยอีนี่มันชนอะไรกูเนี่ยมึงชนอะไรนักหนาวะแป๊บมึงน้องพี่ขอวางก่อน มึงเป็นอะไรมึงลงมากูเนี่ยกูให้หมดเลยเนี่ยพวกมึงอะกูให้หมดเอาเบาเล่นเบาเฮ้ย ไอ้เฮียเนี่ยเลื้อน พวกไอ้พวกเบียวโลเพ มึงขับรถดิ ลงมาดิลงมาดิลงมาดิ มันจะตามล่ากูมันจะตามล่ากูไป ไอ้เหี้ยแล้วดู skill กูขับรถนะคอมมันกากปุ๊บกูล็อกปุ๊บ เห็นปะ โง่โง่โง่บอกได้คำเดียวเลยว่าโง่จะอันดับหมูตัวจริงอันดับหนึ่งพวกมึงไงหมดคันรถเนี่ยไอ้ควายลงมาดิลงมาดิลงมาดิลงมาด
ฮัลโหล ว้าวิว้าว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 
ลงมาดิ ลงมาดิว้าวเฮียอะไรว้าวเฮียอะไรมึงเพี้ยนอะไรมึงมาว้าวเฮียอะไรมึงเนี่ย มึงมีความสุขเหรอฮะอีหมูฮะอีหมูมีความสุขเหรอ <laughs> มาดิศาสตร์
เจ๊เจ๊
ลงมาดิ
รถรถอ่ะมึงก็ลงดิ
เก่งว่ะเย่เย่เย่
ลงมาดิ
มึงก็ลงดิมึงลงปะล่ะมึงลงปะล่ะ
ลงมาดิ
ลงปะมึงลงเปล่า
เอาว้าว
ลงมาดิ
มึงลงเปล่าก็ลงดิมึงก็ลงดิมาดิสัตว์
ว้าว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  เล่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 อะไรอ่ะอะไร
มาดิไอ้เหี้ยนี่ ยังมีพลังนะ มาดิสัตว์กูให้หมดเนี่ยหมดคันรถอ่ะ โอ้โหเยอะจริงเว้ยเยอะจริงเว้ย โอ้ยฟรีจัดเลย มาดิ ฟรี ฟรีฟรีไหมเนี่ยฟรีไหมเนี่ยฟรีไหมเนี่ยควายพวกโง่ไอ้เหี้ยเล่นเป็นไหมเนี่ยพวกมึงอ่ะ ควายหรือมีแต่ปัญญาแต่ขับรถโง่ๆเป็นวันอ่ะ มาเดมาเดมึงเม้มเหี้ยอะไร อือหือเย็ดแม่อุ้ย ทำทรงนะกูเปิดอมตะนะไม่งั้นกูตายไอ้เหี้ย ควายอะไร ฟรี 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 เอาเม้มเหี้ยไม่พูดอ่ะอีอีดังแมบนี่ตัวมึงดังแมบสุดเลยเนี่ย
เล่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 
<laughs> ไอ้เหี้ยควาย
หล่อหล่อยังหล่อแม่มึงอีกฮัลโหล
มาดิมาดิมาดิ มาดิสัตว์ มาดิ อุ้ย อะไรอะไรมึงเบียวต่อยควายมึงเนี่ยเพี้ยนไหมเนี่ย โอ้ตีกันเองใช่
เฮ้ยเสียงถูกใจต้องดังแม่โอ้โห
มาดิสัตว์ ก็มึงดังแมบอ่ะก็มึงมันดังแมบอ่ะ เห็นไม่ตายนะ ไม่ตายนะ มาดิสัตว์ ควายแม่งเม้มว่ะเม้มว่ะอ่าไปไหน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 ควายโคตรโง่เลยเฮียโคตรโง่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 มากๆเลย
โอ้ยจริงเหรอ
มามาเดี๋ยวกูกูอ่อนให้มันนะคนดูพี่อ่อนให้มันนะรถมันไม่ได้ล็อกเดินเชื่อกูปะ
เออไม่อยากรู้อ่ะ
อะไรอะไรอยากรู้อะไรอยากรู้อะไรมาดิมาดิฟรี <laughs> ฟรี <laughs> ฟรีโอ้โหอย่างฟรีเลยมึงนี่มันฟรีจริงๆนะกูไม่อนุญาตให้พูดเพราะมึงมาดั้งแหมบอีหมูไอ้เหี้ย อ่ะฟรีมานี่มาพวกฟรีมานี่มาเนี่ยมานอนตรงถังขยะนะเนี่ยสองถังพอดีเลย ชุบกันนะมึงชุบกันนะ มึงชุบกันแน่สัตว์มึงชุบกันเหรอ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงพูดดิมึงพูดดิมึงสู้ไม่ได้มึงไม่พูดเหรอฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้แก๊งโง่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 
แก๊งไรกูใส่ประชาชนแก๊งไรอ่ะ
เฮ้ยนิดเดียว โอ้กูขี้เกียจเล่นพวกมึงแล้วไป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 กูปล่อยมึงไปกูตามล่าให้เป็ดเหลืองเนี่ย
ไปไปไปเอามาเล่นดีมาเล่นดีคุณลุง
ไอ้เฮียมึงฆ่ากูไม่ตายอ่ะมึงมึงฆ่ากูไม่ตายอ่ะเอามาดิมาดิมา
พี่กำลังเรียกเรามาครับฮัลโหล
อะไรตั้งหมูตั้งแบบอะไรเป็นบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยนะจากอันดับหมูตัวจริงอันดับหนึ่งมึงไง <laughs> ไอ้เหี้ยหมูตัวจริงไอ้เหี้ย
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
อันเนี้ยมึงห้ามชุบดิมึงห้ามชุบดิ โง่โง่โง่ มันมาอีเจมากูมาเพื่อนมึงไม่รักมึงหรอก ไปแล้วนะ <laughs> เราเจ๊ขอพูดมาเราเจ๊ขอพูดมา เร็วเราเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเร็วขอพูดมาเดี๋ยวอีนี่นะมันเลื้อนนะไอสัตว์เดี๋ยวกูจะ คืบแม่นะกูก็มีเพศสัมพันธ์ดีไหมวะแต่อีนี่น่าจะเสียงแก่ปะไม่ค่อยอยากมีเพศสัมพันธ์เท่าไหร่ โหลเจ๊เจ๊พูดดิ เจ๊ ไอ้เจ๊งเป็นอะไรของมึงเนี่ย หาถ้าเพื่อนมึงตามมาได้เนี่ยคือมึงมึงมึงแชร์จอนะมึงโดนแจ้งแบนนะ เพื่อนมึงไม่มีทางตามมาได้อ่ะมึงโดนนะมึงโดนนะ เอ็ม จี นะมึงโดน เอ็ม จี นะไอสัตว์รถจีนอ่ะรู้จักเปล่า <coughs> เว้ยไปไหนดีวะเดี๋ยวพาอีเจขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวไว้คอนโดไอ้เหี้ย นี่ตรงนี้แหละ จุดสูงสุด <coughs> เจ๊เจ๊เดี๋ยวชุบนะ อย่าขัดขืนนะใช่ไหมเจ๊โอเคไหม คุยกันดีๆ โอ้นั่นไงเพื่อนมันขับมาแล้ว ควยสไนด์เฮียเฮียเลื้อนที่ผายเลย อันงี้ทำไมเจ๊ถึงตีเรา เจ๊เป็นไร ฮะ แฟชั่นมึงเต็มตัวนะมึงเบียวเหรอ อีเจ๊ เฮ้ยมึงจะไปไหมเนี่ยขึ้นมาเลยเหรอเดี๋ยวไปส่ง ขึ้นมา เจ๊ขอโทษงอนไหมเนี่ย โหลอย่างงอนดิ เจ๊ เอาอีเจ๊เนี่ยมึงเป็นอะไรมึงแกล้งเบาเลยของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ย คุยคนอุตส่าห์คุยดีๆด้วยมาแกล้งบงแกล้งเบาไอ้เหี้ย มาเดี๋ยวกูพาอีเจ๊เมียกูไปหาไอ้เหี้ยนั่นเลยกันนะ เอ้ยมันยังแบบค้างคากับไอ้เหี้ยนี่อยู่เว้ย โหลน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน
เออผมโดนตำรวจไล่อยู่ครับพี่ชาย
โอ้ยมึงไปจกปูนทำไม
อ๋อพี่ให้ผมไปช่วยที่ไหนอ่ะ
มึงเห็นมันไหมพี่อยากตามล่ามันเนี่ยพี่อยากเห็นตัวมันเนี่ย
แล้วมันใส่ชุดยังไงพี่บอกรูปพรรณสันฐานมันมาดิ
มันก็ใส่สีเหลืองอ่ะชุดเป็ดอ่ะชุดเป็ดอ่ะ
ชุดเป็ดผมสีอะไร
กูจะรู้ไหมล่ะมันรังแกกูเนี่ยมันเอากูไปในน้ำแล้วกูก็ตายเกิดตายเกิดตายเกิดเนี่ยกูแค้นเนี่ยกูต้องตามล่ามันเนี่ย
เอ้า พี่ตายพี่เกิดได้ไงพี่ตายในน้ำ
กูก็ให้แอดมินดึงไงก็มันรังแกกูอ่ะ มึงเข้าใจไหม
ใช่เหรอแล้วพี่แล้วพี่ไปทำอะไรมันอยู่ๆเขามาแทงพี่เลยเหรอ
ก็กูไปถามมันมันด่ากูไปไกลๆส้นตีนอ่ะมึงจะให้กูพูดว่าไงอ่ะ
โอ้โหมันพูดแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออพูดแรงพี่มีทุกอย่างหลักฐานอ่ะ
ได้ได้พี่พี่อยู่ไหนอะเดี๋ยวผมไปช่วย
มึงหนีตำรวจให้รอดก่อนน้องเอาตัวตัวเองให้รอดก่อนค่อยว่ากัน
ได้พี่เดี๋ยวผมโทรไปพี่
โอเคน้อง ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้เหี้ยนี่มันเออนะเว้ยไม่ช่วยคุยตัวเองยังหนีตำรวจอยู่เลยไอ้เหี้ย เออเรื่องนี้พี่พูดไปเมื่อกี้ก็อาจจะมีแต่งเรื่องนิดนึงนะโหลเจ๊เธอเขาเขาเขาเริ่มหมดความอดทนกับเธอแล้วนะ เมื่อไหร่เธอจะตอบเขาเนี่ย ฮะเจ๊ เจ๊เมื่อไหร่เธอจะตอบเขาเนี่ย อีเจ๊ เอ้ยเดี๋ยวไปบอกตำรวจเดี๋ยวว่าอีนี่มันเลื้อนเนี่ย <laughs> เอ้าแม่งตำรวจไม่อยู่ไอ้เหี้ยช่างพ่อมานะเดี๋ยวกูไปตามล่าที่โรงพยาบาลเดี๋ยว โอ้ดูแฟชั่นมันเต็มตัวดิมึงมันเบียวปะล่ะ ไอ้เหี้ยควรโคตรจะเบียวเลยอะ ไปเว้ย เนี่ยมันเอากูมาทิ้งตรงเนี้ยแหละคนดูไอ้เหี้ยควายยัดแม่เลี้ยนชิบหายเลย น่าจะอยู่ตรงหมอนะ ต้องตามล่าให้เจอมันเนี่ยถ้าไม่เจอกูไม่กูไม่เลิกเล่นอ่ะ โอ้ไม่เจอว่ะ ไอ้เหี้ยมันไปไหนวะเนี่ย โหลเจ๊พูดหน่อยเจ๊ ควายกูต้องพูดคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเหงาว่ะ เดี๋ยวไปหาคนอื่นมาแทนที่นี่แล้วกันนะ อีนี่แม่งควายแบบเลื้อนเกินใช่ไหมมันสงสัยมันก็นั่งนั่งร้องไห้อยู่ <laughs> เฮ้ยขับรถเลยเนี่ยน้อง มึงใช่แก๊งเป็ดเหลืองไหมเนี่ย โหลเปิดตะโกนดิ เดี๋ยวพี่ซ่อมรถให้พี่ขอโทษ
เออมึงลงมาซ่อมดิ
ครับ เอากล่องซ่อมนะพี่นะ ซ่อมเฮียเพื่อนเล่นมึงเหรอไอสัตว์ฮะควายไหนโดนเก็บยอดดิสัตว์
เคน้องเค
มาดิสัตว์ โดนเก็บยอดดิ แหมจะเล่นนงเล่นเนินไอ้โง่ มึงมาข้างล่างกูเดี๋ยวมาข้างล่างกูเดี๋ยวมา โปรเฮียอะไรสัตว์ควายเล่นโง่ร้องโปรเฮียโง่ชิบหายควาย มึงก็ดูเลือดกูดิเลือดกูลดปะล่ะ โอ้โหแม่งบอกโปรเฮีย มาดิสัตว์ มาดิ มาหนึ่งหนึ่งกูเดี๋ยวมามามาชุบควยอะไรชุบควยอะไรไอเอ๋อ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  ไอเอ๋อ ไอเอ๋อไม่ตายวะ ควยควยไม้กูแจกฟรีเฉยได้สัตว์ โง่ควยขอเบนซ์มึงแล้วกันนะไอ้โง่ พวกมึงนี่มันโง่จริงๆไปที่รักที่รักขึ้นมาลอง คนไรโง่ชิบหายเลย รถเบนซ์ฟรีเฮีย ควยรถแม่งรถแม่งแรงวะ ควยมันเติมไปกี่บาทไปเนี่ย โอ้ shit ไหนวะ สาวโสดอยู่ไหนวะสาวโสด โอ้ยสาวโสดอยู่ไหนเนี่ย โอ้นี่ไงสาวโสด
อุ้ย
หรอสาวโสดครับ ขอโทษครับ หรอเธอมีมี เอ เอ ดี เปล่า เธอ
มีอยู่
ชุบชุบอีอ้วนนี่ได้ไหมโอ้ยชุบชุบแฟนเขาหน่อยได้ไหมคนนี้คนนี้
ฮะ ได้
<laughs> หรอเธอเธอวันนี้หน่อยหัวชมพูเอ้ยเสื้อชมพูมีเรื่องจะคุยด้วยขึ้นมา <laughs> เอามึงพาวรถกูอีเหี้ย หรอเธอ
ว่าไงครับ
เธอพาเราไปเบิกรถหน่อยเด
เอาแล้วเมื่อกี้ชนรถเราไปไหนแล้วอะ
นี่ไงตรงเนี้ยเร็วๆออกมา <laughs> ออกมาเร็วๆ โหลพาเอาไปหน่อยพาไปหน่อยเร็วๆ ที่รักที่รักมานี่มาเร็วๆที่รัก <laughs> โหลที่รักเธอพูดดิ ที่รัก
ว่า
ที่รัก
ว่า
แลนฟ้าแลนฟ้า
แลนฟ้าอะไรที่รักมานี่มาเร็วๆ
อ่าหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่มันเมมดูเสียงมันดิ
พี่อะเห็นแต่เงาอะ
อะไรนะ โหลที่รักไปไหนอะที่รัก ที่รักที่รักงอนเขาเหรอ หรอที่รักงอนเขาทำไมเนี่ย โถคนดีงอนพี่ทำไม <laughs> หรอเธอเธอเธอ โง่ชิบหายเลย
หนูเห็นแต่เงาเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
ถามพ่องดูอะ <laughs> คุย เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว ไอ้เหี้ยคุยไม่เจอพวกแก๊งหมูวะ มาอีดอกนี่นั่น โหลเธอไปไหน เอาอะไรอะไรอ่ะมาดิมาดิมาดิกูให้แก้มาดิมาดิเอา
เอา
ว้าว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 
เบาเอาเบา ไม่เอาไม่เอาไม่
มาเดมาเด
เก่งเก่ง
เล่นไม่เล่นอื่นไม่เล่นตรงนี้มันตรงนี้มันเนินไม่เล่นตรงนี้มันเนินไม่เล่นที่อื่น
เด
เก่ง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 
เอ้ยอย่ามาร้องเลย
เอามาดิมาดิมาดิเอามาที่ตัวได้สัตว์
เก่งยาแม่
เฮ้ยมึงออกมาดิออกมาดิ protect เนี่ยออกมา
ว้าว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 โคตรเจ๋งว้าว
เอ้ยเลื้อน
เฮ้ยมึงบอก
แม่ก็ผิดมันเรียก safe zone หรือเปล่าฮัลโหล
safe zone คุยก็มัน
อ่านเอาด้วย
protect มันตีไม่ได้มึงเออคุยอะไรมึงอ่าน
อะไร
ใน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 
อังกฤษออกป่ะ protect
เออ
ใน
ป้องกันไอ้
เออ
ในในใน
โง่
เออ
ในอ่านอ่านดีอ่านอ่านดีอ่านภาษาอังกฤษออกปะ
โง่ชิบหายเลยไอ้ควายเหี้ยมึงนี่มัน
อ่านอ่านภาษาอังกฤษออก
เออ
โง่จริงมึงนี่มันโง่จริง
ไหมควาย ไออ่านภาษาอังกฤษออกไหมควาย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 
รวมตัวสี่คนคนตัวอ้วนตัวโง่ไอ้เหี้ย อะไรอีอีเสื้อชมพูเป็นควายมากูเนี่ยมาข้างนอกเนี่ยมา
ไม่อ้วนแปลว่าบ้านมีจะกินอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ไม่ฟังไม่เชื่อ
ฮัลโหล มีกินหรือเปล่า
กูโดนแบนนี่